อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอ่าอยู่กับผม เอมเบล่าเซเว่นเช่นเคยนะฮะ ก็ ตอนนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับผมมาอยู่ที่สถานีเพชรบุรีเช่นเคยนะครับ อ่าก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะฮะก็ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งนะครับเลือกตั้งใหญ่นะฮะก็ ขอให้ทุกคนออกไปใช้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะครับอ่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเรามีค่านะครับ อ่าเลือกคนที่ใช่เลือกพรรคที่ชอบนะฮะ ก็ ทะเบียนบ้านผมอยู่เชียงใหม่นะครับผมก็จัดการ จัดการตัวเองเรียบร้อยแล้วครับเลือกไปตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วนะฮะ ก็เรื่องพรรคนี่ขอไม่บอกแล้วกันนะครับก็ ชอบคนไหนกาคนนั้นชอบพรรคไหนก็กาพรรคนั้นนะครับ อ่า ก็อันนี้เป็นบรรยากาศเช้าๆนะฮะ ก็ตะวันยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ปุ๊บอ่าเห็นอะไรแปลกๆไหมฮะ นี่ครับอ่า เป็นทางเดินเชื่อมระหว่างตรงโน้นกับตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมพาไปเดินดูกันนะครับเดี๋ยว เราถ่ายขบวนแปดสี่ก่อนนะฮะ ก็ขบวนแปดสี่ได้ข่าวมาว่า มี ตู้เสริมเป็นรถนอน เจ แอล เอส นะฮะ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับกับขบวนแรกขบวนแปดสี่นะฮะ ขณะนี้เวลา ตีห้าสี่สิบนะครับ ก็ รถด่วนขบวนที่แปดสี่นะฮะ ตรังกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็วันนี้ได้ข่าวมาว่ามี ขบวนแปดสี่มีพ่วง รถนอน เจ อาร์ เอส มาด้วยนะครับสองคันนะฮะ ก็เดี๋ยวมารอติดตามรับชมกันเลยครับ เครื่องกั้นลงเลยนะฮะ วันนี้เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับ ผมลืมเอาไมค์มานะฮะ ยังไม่มาอีกนะฮะ มาแล้วนะฮะ ไฟกระพริบมาแล้วนะครับ โอ้โห น่าเป็นห้าสองสามห้านะครับ อ่า นะครับ ไฮไลท์นะครับ รถนอน เจ อาร์ เอส นะครับ อ่า ภายในก็จะคล้ายๆตู้นอนชั้นหนึ่งฮุนไดนะครับนะแต่แค่ไม่มีประตูห้องเท่านั้นเองนะฮะ ดูนะฮะ ก็ถ้ายังจำกันได้นะครับ ทริปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ อ่าผมก็นั่ง อ่ารถ เจ อาร์ เอส ไปนะครับ ก็ถือว่าผม อ่า เคยนั่งแล้วนะฮะอ่า อ่าเป็นขบวนที่ไม่ใช่เป็นขบวน เป็นตู้ที่หายากมากๆเลยนะครับ หานั่งยากนะพูดผิด ก็จะออกมาโชว์ตัวในช่วงเทศกาลสำคัญนะครับ อ่าอย่างวันนี้ก็เป็นวันเลือกตั้งนะครับอ่าเป็นที่ สิบสี่พฤษภาอุ้ย สิบสี่พฤษภานะฮะ อ่าวันเลือกตั้งนะครับก็มีช่วยทำขบวนมานะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็น อ่า ตู้นอนชั้นหนึ่งนะฮะ ของฮุนไดนะครับแล้วก็ ต่อด้วยรถเดแดวูนะฮะ อ่าตรงนั้นรถแดวูนะฮะ อ่าเดี๋ยวรอแปดสี่ออกนะครับ อ่าชักหวีดแล้วนะฮะอ่าเตรียมออกแล้วนะครับผม อ่าเป็นด่วนตรังนะครับ ขบวนที่แปดสิบสี่นะฮะ ตรังปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ อ่านี่เป็นรถนอน JR-West นะครับพ่วงช่วยโดยสารในช่วงอ่า เลือกตั้งนะฮะ อ่าต่อด้วยรถนอนฮุนไดนะครับอ่ารถนอนปรับอากาศชั้นที่หนึ่งนะฮะ ก็เป็น ตู้นอนแดวูนะครับ หลังคากลมนะฮะ อันนี้ก็เป็นตู้โตคิวนะครับหลังคาเหลี่ยมนะฮะ อ่าตู้ที่ผมเกลียดมากเลยนะครับ ต่อด้วยรถนั่งชั้นสองนะครับ หนึ่งคัน แล้วก็รถชั้นสามอีก สามคันนะครับ พ่วงมาทั้งหมดสิบสี่คันนะครับ อ่า ขบวนแปดสี่นะครับตรังกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ผ่านไปแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ก็ได้เวลารถด่วนพิเศษดีเซลรางที่ สี่สี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีนะครับปลายทาง กรุงเทพอภิวัฒน์เหมือนเดิมนะครับอ่า อาจจะเข้าเพชรบุรีนะครับผม <coughs> อากาศกำลังดีนะครับเย็นๆนะฮะ มาแล้วครับไฟมาแล้วฮะ อ่าเขาจอดไม่ถึงเรานะครับไม่เป็นไรนะฮะ จอดแถวๆข้างหน้าโน่นนะครับ อ่าขบวน สี่สี่ ถึงเพชรบุรีเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงปลายชานชาลา ด้านหลังผมนะครับ อ่าสักครู่ครับ อ่าผู้โดยสารค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด่วนพิเศษดี อืมสามบ้านแปดบ้านนะฮะ ดังจัดเลยฮะ แดวูนี่ หวีดนี่ เขาเรียกว่าอะไรหนวกหูที่สุดแล้วนะครับโอ้โห นำหน้ามาด้วยแดวูอ้วนนะฮะ สองห้าสี่สามนะครับ ก็เป็นรถนั่งปรับอากาศแทบจะขบวนเดียวแล้วนะครับไม่ใช่ขบวนเดียวแทบจะเป็นรถนั่งปรับอากาศชนิดเดียวนะครับที่เหลืออยู่นะครับ ขบวน สี่สี่ ผ่านเพชรบุรีเรียบร้อยนะครับผม อ่านี่ครับท่านผู้ชมอ่านี่ผมให้ดูตะกี้นะครับ อ่าก็เป็น ทางเดินเชื่อมนะครับแล้วอ่าระหว่างบันไดตรงโน้นนะครับอ่าถึง บันไดฝั่งนี้นะครับอ่า ก็สีแดงแบบดูชัดเจนดีนะครับ สังเกตง่ายดีนะฮะเดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันนะครับ <coughs> อ่าตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่านี่นะครับ ก็มันก็จะสากๆนะ เหมือน <coughs> ถ้าทุกคนเคยเห็นที่สีแดงๆบนถนนนะครับก็อารมณ์แบบนั้นเลยนะครับ อ่าไม่ลื่นแน่นอนนะครับ อ่านี่นะฮะอันนี้ล็อกหมอนรองรางนะครับ นี่ให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่ไม่โดนบังใบล้อแน่นอน นะ อ่านี่นะครับ นี้เป็นของฝั่งทางประธานนะครับนี่ ที่แดบูวิ่งผ่านไปตะกี้นะครับผม นี่นะครับยังไม่ได้รอนะครับแต่ตรงนู้นขึ้นเหล็กดัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่เหล็กดัดโครงเหล็กนะครับ อ่าก็อีกไม่กี่อาทิตย์ก็น่าจะเต็มแล้วนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นนะครับ ขึ้นแบบไว้นะครับ ไม่รู้เขาหล่ออะไรขึ้นมาอีกนะฮะ นี่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็น อ๋อ น่าจะเป็นหลังคานะครับผม อ่า หลังคาของทางเดินตรงนี้นะครับ ตรงนั้นรถผมเองนะครับ อ่า อีกหน่อยก็จะมีหลังคา มีทางเดินแล้วนะครับ แต่เดินแม่งยังไกลเลยครับ ดูชานชาลา ตัวสถานีอยู่โน่นเลยนะครับ <chuckles> หลังคาหน้าจั่วนู่นเลยนะครับ อ่า หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ ก็ได้เวลาที่ขบวนรถเร็ว ขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ อ่า กำลังจะทำขบวนเข้าสถานีเพชรบุรีนะครับ อ่า ก็น่าจะเป็นคิวซี่อีกตามเคยนะครับ อ่า ก็มีพ่อค้าแม่ขายนะครับ เตรียมขึ้นไปขายของนะฮะ มาแล้วครับ อืม ยังไม่ค่อยยาวนะฮะ รถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ถึงเพชรบุรีเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวลงไปอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ โอ้โห อ่า ผมต้องรอให้แบบขบวนสามสองเนี่ยครับ ที่เขาจอดเลยชานมาเยอะๆนะฮะ ผมจะเอารูปไปทำหน้าปกคลิปนะครับ <chuckles> แบบนี้มันไม่ได้นะครับ มันติดชานชาลาไม่สวยนะครับ อืม เขาแกล้งผมหรือเปล่าวะ ปล่อยตัวแล้วนะครับ ไม่ใช่ปล่อยตัว ปล่อยขบวนออกนะครับ มาแล้ว คิว ซี หมายเลข ห้าสองศูนย์สี่ นะครับ อ่า มีรถนอนแดวูนะครับ หนึ่งคันหลงมานะ รถนอนชั้นสอง ผมยังไม่เคยนั่งเลยนะ ไปรถนอนชั้นสองเนี่ย เดี๋ยวได้กลับเชียงใหม่อีกทีนะครับ อาจจะลอง คนเริ่มเบาบางแล้วนะฮะ น่าจะลงมาเยอะแล้วครับ ป๊าบ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ออกจากเพชรบุรีเรียบร้อยนะครับ อ่า แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถนะครับ มันมืดหน่อยนะครับ มันย้อนแสงนะฮะ ขบวนสามสองครับ ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ จอดเลยชานที่ผมยืนแน่นอน คิว ซี ห้าสองหนึ่งห้า นะครับ ขบวนนี้ไม่ต้องรีบนะครับอ่าผู้โดยสารลงเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราไปหน้าขบวนกันนะครับ นี่ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของนะฮะ เดี๋ยวเราไปหน้าขบวนกัน อ่าตอนนี้เราก็อยู่หน้าขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามสิบสองแล้วนะครับ อ่า มาดูนะฮะวันนี้จะมีทิ้งขยะอีกหรือเปล่านะครับ <laughs> ทิ้งวันเดียวผมล้อยันลูกบวชอะบอกเลย อ่าแสงกำลังสวยเลยนะครับ ถึงกรุงเทพประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่านะครับก็นับต่อจากนี้ไปอีกประมาณสี่ชั่วโมงนะฮะ ไปเลยครับด่วนพิเศษทักษิณารัถย์นะครับชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ทรงกำลังดีเลยนะฮะ เงียบกริบนะฮะ แปดนาฬิกาห้านาทีนะครับ ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสองนะฮะ ต้นทางสถานี ประจวบคีรีขันธ์นะครับอ่าปลายทางสถานีธนบุรีนะฮะ ก็ผมก็ยังไม่เคยนั่งเลยนะครับขบวนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยววันอาทิตย์สิ้นเดือนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดผมจะไปสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ อ่า ได้นั่งรถไฟเที่ยวสักทีนะฮะ มาแล้ว มืดนิดนึงนะครับย้อนแสงนะฮะ เป็นขบวนสั้นๆนะครับพ่วงมาห้าคันนะฮะก็เลยจอดไกลผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอตอนปล่อยสองห้าสองนะฮะ เตรียมปล่อยสองห้าสองแล้วนะครับ หนึ่ง เอ ดี ดี สี่สี่หนึ่งเก้า โดยสารที่นี่นะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับผู้โดยสารขบวนสองห้าสองนะ ประจวบคีรีขันธ์ ชลบุรี